แล้วก็ให้สัมภาษณ์
ค่อยๆฟื้นตัวแต่ทุกอย่างก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ใช่ ก็ต้องคอยดูกันต่อไป
เหมือนกลับมาฮอตอีกครั้งแบบเปรี้ยงๆอีกครั้งเลยไหมแม่
เปี้ยงแบบนี้ก็ไม่ไหวนะลูก <laughs> เปี้ยงแบบนอนไม่ได้เนี่ย
เออ
เครียดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่เครียดนะ อย่าเห็นว่ายิ้มยิ้มเนี่ยแบบว่าจะไม่รู้สึกอะไร แต่ เปรี้ยงอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ เอ่อ ครั้งสุดท้ายพอนะ
อืม
แค่ขอแค่แบบ จริงๆ แค่อยากจะมีงานไปเรื่อยๆ ดีกว่า เหมือนที่ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบ ปีที่อยู่ในวงการเนี่ย ขอมีงานไปเรื่อยๆ มีโอกาสได้ทำอะไรหลากหลายไปเรื่อยๆ มีโอกาสได้ช่วยคนไปเรื่อย แค่นี้เราแฮปปี้แล้วนะ แต่ถ้าเปรี้ยงขนาดนี้แล้วแบบมีเรื่องให้หัวหัวตึบๆขนาดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อืม อืม
อืม
แล้วพอเราเครียดแล้วทำยังไงอะแม่
กอดลูก
อืม
ชีวิตคนเป็นแม่นะ ไม่มีอะไรมากหรอก
อืม
พอเรากอดลูกสักทีหนึ่งนะ มันจะมีพลังอะไรเกิดขึ้นดีๆ เกิดขึ้นแล้วเราจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เจอข้างนอกนะ มันเรื่องจิ๊บจ้อยเลย ถ้าฉันได้ปกป้องเด็กคนนี้ ถ้าฉันได้ทำเพื่อเด็กคนนี้ ถ้าฉันได้สู้ มันจะมีแรงสู้เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้กอดลูก ดังนั้นทุกครั้งที่พี่กลับบ้าน พี่จะขอกอดเขานะ แล้วเขาก็จะยืนเป็นเสา เป็นเสาหินให้พี่ เขาจะรู้งานเขา <laughs> แต่เราจะไม่เอาเรื่องข้างนอกมาบ่น แต่เราจะมาขอพลังน้อยๆจากเขา เขาก็จะยืนเงี้ย แล้วเราก็จะกอดเขา อืม โอเค พอเรากอดชื่นใจแล้ว หอมหัวเหม็นๆเขาแล้วเนี่ย
เออ
งั้นเราก็ มีแรงทำงานต่ออืม
เออ เขาว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวที่ผ่านมาเวลาเขาเห็นแบบแม่เขาเผชิญกับหลายๆเรื่องในช่วงนี้
โอ้ยเขาไม่พูดอะไรเลยค่ะ เขาไม่พูดอะไรเลย เขารู้ว่าเราต้องลงพื้นที่ช่วยคนหรืออะไรยังไงก็ตาม บางทีเขาก็มาลงมานั่งช่วยแพ็คของ อืม ช่วยแพ็คของช่วยดูแลหมาที่บ้านอะไรเงี้ย เขาก็ทำในส่วนที่เขาพอจะทำได้ แล้วก็รับผิดชอบงานเรียนออนไลน์ของตัวเอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเขาเนี่ย เขาก็จะรู้ว่า พอเราบอกว่า แม่รักหนูนะ เขาก็จะ แม้กระทั่งเขาหลับอยู่อะ เพราะเราจะพูดกับเขาบ่อยมากคำนี้แม่รักหนูนะ
อืม อืม
เขาหลับอยู่เขาก็จะ <laughs> โดยอัตโนมัติ อืม เป็น เป็นสิ่งที่สำคัญ แม่ พ่อแม่เนี่ยนะคะ คำพูดออกจากปากพ่อแม่เนี่ย บุ๋มเชื่ออย่างหนึ่งว่าคือคำอวยพรที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ดังนั้นเราจะไม่พูดว่า แก ขอโทษนะ แกไม่ขยันเลย แกมันขี้เกียจ แกมันอย่างนั้น แก คำพูดพวกเนี้ยมันเหมือนสะกดจิตลูกค่ะ บุ๋มจะพูดและชมเขาตลอดว่า โอ๊ย เป็นไงคนเก่งของแม่ ว่าไงคะ เด็กดีของแม่ แม่รักหนูนะคะ รักแม่ไหม จะอ้อนลูกจะอย่างนี้มากกว่า แล้วมันจะเป็นความผูกพันแบบง่ายๆเลย แค่คำพูดค่ะ แล้วมันจะทำให้การเลี้ยงลูก หรือการดูแลกันและกันในครอบครัว มันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นอีกเยอะ
อืม
อืม
อยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงคุณแม่ถึงไม่เอาเรื่องราวต่างๆอะไรต่างๆเล่าให้ลูกฟัง
พี่จะใช้ประตูบ้านเป็นตัวกั้น คนเรามีปัญหาเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในบ้าน หรือปัญหานอกบ้าน พี่ว่ามันเสียเวลามากเลย ถ้าเราเอาปัญหานอกบ้านมานั่งระบายให้คนในบ้านฟัง คนในบ้านแทนที่เราจะได้ถามสารทุกข์สุขดิบ เฮ้ย เป็นไง เรียนเป็นไง แม่สุขภาพเป็นยังไง วันนี้ดูข่าวอะไรบ้าง ไทยถามเติมชาร์จแบตเตอรี่ด้วยกันให้กันและกัน แล้วพรุ่งนี้ค่อยออกไปสู้ใหม่ สังเกตเวลาที่เรามีปัญหาชีวิตนะ จะเครียดจะอกหักจะอะไรก็ตาม ตอนมีแฟนน่ะไม่ค่อยนึกถึงบ้านหรอก ตอนมีเพื่อนน่ะสนุกสนานออกจากบ้านเฮฮา แต่ตอนทุกข์เนี่ยเรากลับบ้านกันนะ แม้ว่าที่ผ่านมาพ่อแม่จะดุเราแค่ไหนก็ตามจะตีเราแค่ไหนก็ตาม แต่พอมีปัญหาจริงๆหนักของชีวิตจริงๆ เราจะกลับบ้าน ดังนั้นบุ๋มก็จะให้บ้านเนี่ยเป็นที่ชาร์จแบตของบุ๋ม บุ๋มก็จะไม่เอาเรื่องหนักๆนอกบ้านเนี่ยมาใส่มานั่งระบายเนี่ยมันเสียเวลาดีๆในในครอบครัว บุ๋มก็จะมานั่งพูดคุยกันในครอบครัว เออทำอะไร อ๋อลูกทำการบ้านใช่ไหมคะ บางทีเขาอาจจะเจอความยากในวัยของเขา เราก็จะได้เข้าใจว่า เอ้ย ไม่ได้ไปนั่งกดดัน ทำไมเรียนได้แค่นี้ ทำไมทำอย่างนี้ จะไม่มีคำอย่างนี้ เพราะเราเข้าใจว่าเขาต้องเผชิญอะไร และที่สำคัญคือเมื่อเราชาร์จแบตแล้ว พรุ่งนี้ค่อยออกไปสู้ใหม่ เปิดประตูบ้านก็ออกไปสู้นอกบ้านใหม่ แต่บางบ้านก็จะมีปัญหาครอบครัว เราก็จะไม่เอาปัญหาครอบครัวออกไปเล่าสู่นอกบ้าน เพราะอย่างน้อยฉันยังมีงานดีๆหลงเหลืออยู่ ดังนั้นคนเรามันต้องประคองอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ในชีวิตได้ ถ้าเราเกิดปัญหาในครอบครัว เราอย่างน้อยเราก็ต้องคิดว่าอย่างน้อยนะ เรียนฉันยังดี งานฉันยังดี ฉันยังมีอะไรดีๆในชีวิตเหลืออยู่ แล้วมันจะไม่เหนื่อยจนเกินไป เพราะบางทีสมมติถ้าเกิดมีปัญหาที่บ้าน แล้วเราก็ชอบเอาเรื่องปัญหาต่างๆเหล่านี้เอามาที่โรงเรียน เอามาที่ทำงาน มันก็เละเทะกันไปหมดอะงานก็ไม่ทำเรียนก็ไม่อยากจะเรียน ขอโทษเถอะ เราจะไม่เหลืออะไรจริงๆในชีวิต อย่างน้อยเกาะสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชีวิต ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ข้างนอกมีปัญหาไม่เป็นไร ในบ้านฉันยังอบอุ่น แล้วมันจะมีพลังสู้ต่อในแต่ละวันค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ